สลัด
ได้ของกัน
สลัดแถวไหนเนี่ย
ตลาดที่นี่เลยค่ะของป่าบอลเลย
อ๋อของป่าบอน
ริยากะโอ วินไม่เอาไม่ได้เหรอวินนั้นหนักกับวินนั้นเลย
ไม่น้ำจิ้มมั่งเลยยะน่ะ
แม่ค้ามีน้ำจิ้มไหมไอ้
เก็บแล้วนะคะ
สับปะรด
ไหน
มีน้ำจิ้มไหม
ไม่มีน้ำจิ้ม
อ๋อไม่มีครับน้ำจิ้ม
รวมเลยครับ
อันนี้100กับอันนั้น50 150ค่ะ
ครับผม โทรศัพท์ใคร
มาแล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ไม่ใช่โทรศัพท์เรา
ไม่ของใครดังเดี๋ยว
ของ
นี่ดังมาแต่ในโชว์นี่
ของแม่ค้าดอก
อ๋อ
ไปครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับผม ตบโลก
ไปครับเดิน
ตบโลกค่ายมาตบโลกค่ายมา
ค่ะ
ตบโลกค่ายมา
ค่ะ
ตบโลกกันค่ายมา
อะไรนะ
ตบโลกค่ายมาตบโลก
กับลูก
พรุ่งนี้
ลุงนี่
ค่ายมา
ขาย
ครับ
มาได้ค่ะตลอด ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ไปครับเราเดินทางกันต่อ
ผมมาเราเล็กตบโลกล่ะ
ตอนนี้ผมก็ไลฟ์
แล้วคนอย่าล่ารับลือล่ะ
ไปประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ
หวังที่บ้านไม่ขายหวังทางไม่ถึงง่าย
ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ
โอ้เลยที่นี่ วันนู้นไปเซ็งรถ
ซอยกดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อ รถเริ่มเยอะครับวันนี้เป็นวันเสาร์ด้วย
ตั้งเบียงเลย
มีรถขาขึ้นกรุงเทพเยอะ
เนี่ยนี่มาตั้งแต่ผมคนเดียวนี่เออมันอ่ะ
เอามาเดี๋ยวบอก
เอาไม่ออกไปนะ
เอาเรียก เอาไปเรียนทำไม
มานี่ไปตื้อแหละ
ฉันบอกไงว่ามันจะมาซื้อครับ
มาต้องบอกได้
ไอ้รถบังอย่างไปเร็ว
รู้บอกมันเป็นน้ำแตงมือ บอกจากจุกกันมาโกนมัน เป็นมันจะเป็นเนื้อเดียวกันปันนี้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  อันถือก่อนเปลือกของเรา
อืม
<laughs> ตัวปลูก เลยตอนหนูตบปลูกอ่ะแรงก็ไม่รู้เรื่องมันตบปลูก มันใส่แต่ใต้กันมันจะต้องมาตบปลูก
บ้านป่าบอน
อะไรกันเนี่ย เอาได้เอาจริงเลยดูเอา
สำหรับไลฟ์นี้ผมขอจบไลฟ์ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไลฟ์อีกทีหนึ่งตอนที่ ผมถึงที่เขาเก็บข้าวนะครับเก็บข้าว
ลงท้องลงท้อง
ภาษาใต้บอกว่าเก็บข้าว เดี๋ยวแบตมันจะหมดนะครับ ผมไม่ได้ออก สวัสดีนะครับ
เรียบใครขึ้นมา
อืมมุกเนี่ย
แล้วบนรถไม่ได้ลงที่ออกเก็บคัดออกกันเนาะ
ผมโอกเล่ไม่กล้าอยู่